หันไปยิงตัวมัน
กูเห็นการกระทำของมึงย้ำฝั่งนี้เอ้า
I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town.
วันนี้เราก็มามั่วกันในแรงนะ
ไม่เข้าใจเลยจริงๆแบงก์ก็เฮียแล้ว
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอ
อันเล็งต่างหาก
นายพูดมากกว่า
ขอโทษครับ
จะดึง
เออ
กลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่า
ไม่กลัวไม่กลัว
อ้าวไม่กลัวบุกไม่กลัวแบนตัวอื่นแบนอะไรดีวะ
นี่ไงโนแบนไปเลย
ได้ดิของมาจะได้
น่าไอ้เหี้ยฟึบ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 
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรมึงแบนเมอร์คิวรี่
เปลี่ยนอะไร เออเปลี่ยนอะไร
ได้ดิ
มึงอย่ามามั่วกูนั่งดูอยู่เมื่อกี้เนี่ยมันไม่กดเมอร์คิวรี่ปุ๊บ
มือมันลื่น
ก็บอกอยู่ว่าไม่กลัว
มันเล่น
ตีโนแบนก็ได้นะ
เออ
กลัวไม่ได้โหวตแบน ไอ้พวกขี้กลัวมันโหวตแบนกันเอง ไอ้พวกขี้กลัวเอ้ยไปแล้ว
บนหัวอยู่นะ โอ้เต็มเลยเต็มเลย
เริ่มโดนข้างล่าง
ใช้ร่างปลอมด้วยใช้ร่างปลอมด้วยตัวหนึ่ง
นี่อยู่นี่ไอคิวไอคิว
เอา
เข้าล่าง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 
ไอคิว ไอคิวเห็นไหมตรงไอ้นายอ่ะ
โอ้
โอ้
ยิงแล้วยิงแล้ว
ตายแล้ว
ยิงแล้วออกมายิงแล้ว เต็มเลยด้านบนอะพี่มันเดินมาแล้ว สองตัวมั้ง
โอ้ โห กูไม่ได้ดูไอ้นี่
ยิงแล้วไม่ตาย
เอ้ยทำไมมันหัน ทำไมเมนูซี่มันหันแปลกๆ เฮ้ยไอเมนูซี่เล่นในจอยอ่ะ
ได้เหรอ
เออ มันเลื่อนมาแบบ
เดี๋ยววันนี้
งืดงืดงืด
เฮ้ยเสียว
กันไปฝั่งนู้นได้ละ
มันวิ่งไล่กูเฉยเลย
ไปฝั่งขวาเนี่ยขวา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  อ้าว โอเค
ขอถูกแล้วไม่ใช่
ก็ขวาขวาอยู่ไหนไอ้หนุ่ม เออ ไอ้หอยหลอดเอ้ย แตก ยัง
ยังไม่เข้ามาเลย
ดูกล้องนี้ดูหน่อย
โดนเข้ากี่ตัวเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันเข้ามาเดี๋ยวมันเข้ามาเอ้า โอ้แล้วมึงไปให้โดนมันเห็น
รอ
มันก็ไม่กล้าเข้าแล้วเหี้ย ตรงนี้แตกว่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่
แตกมันเห็นมึงแล้วกัน
นอกวิ่งเข้าไปแล้ว
ไม่เจอวีอะ
หลังตรงบันไดขึ้นแล้ว
ตายซะ เจ้าน่ะ
เข้ามาแล้ว
ไปอยู่หลังโลกกันนะทันไหม กล้าไหม ไม่กล้าก็ไม่ต้องไป
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอ้อมมาแล้วพี่อ้อมมาหลังพี่แล้ว
วันนี้เราจะมาดูพี่กันเล่นนะฮะว่าพี่กันจะเล่นยังไง
โอ้กระสุน
ก็ มันเข้าสายแล้วมันเข้าสายแล้ว มันเข้าสายแล้ว
ยิงมันไม่โดนหัว
อ๋อมันยิงทะลุไม้นะยิงทะลุไม้นะ
ดูดอก จะตายไหม
Last operator standing. You're out of time.
เออยิงมันไม่โดนหัว
ขอโทษครับ
ถูเมื่อกี้นี่เกือบแล้วนะเกือบแล้ว
ทำไมวะเกือบอะไรวะ
จำคิว
ถามคิวเลยอะ
ลูกสองยิงไปตัวละแม็ก
ตัวละแม็กเลย
ระยะขนาดนั้นนะแม็กหนึ่งตายก็บุญเลยเชีย
ตัวแม็กเลย
ตัวละแม็ก
ไปอีก
โดนแอบอยู่บนจานดาวเทียม
เสียงตรงไหนวะ
เฮ้ยบันไดอะ
ตรงผม ด้านหน้าผมไปด้านหน้าผมตรงบันไดพี่ยำระวัง
ก็บันไดจริงอะ
ทางนี้
สวย
นอกตาย
ผมโดนผมปาอิมแพคใส่
โอเค
ระวังหลัง
มีการบอก assist ตัวเองด้วย
ก็ไม่เห็นได้สินี่เคียคีโมงจริง
ได้ทำมาบาดเจ็บ50
ผมก็เล่นเขาเวลาหาอยู่ใช้เป็นปก
อยู่ไหนมันอะ
ตรงนี้มีอีกปะได้ยินเสียง
ไม่รู้เดี๋ยวผมดูให้
เฮ้ย
มีจริงด้วยมาแล้ว มาขึ้นบันไดไป
น้องเนี้ย
อยู่มุมแล้วอยู่มุม จังหวะ reload แน่นอน <laughs> reload
วิอยู่นี่
อยู่ห้องนี้ห้องเนี้ย
เรียบร้อย
อยู่ดอก
มีอีกตัว
ตรงไหน
บนตัวพิการยิงเมื่อกี้
โอ้
โดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่ง
ไอ้ไหนมั่ว
ทางไหนเยี่ยม
ขวาน็อตขวา
15 seconds left.
ไปซ้าย ก็มีซ้ายใกล้กว่า ไปเดินไปเดินไป
10 seconds left.
ทางยาวทางยาว ขวาในห้อง ซ้ายกันในห้องกัน
5 seconds left.
มี
One op 4 remaining.
โอ้โหไม่ตาย
โอ้ยตาย
อุ้ยเหี้ย
มีเพื่อนจะเดินออกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มันเบา
Time limit has been
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกดยิงค้างแล้วมันไม่ตาย
ที่มันเบามันยิงไม่ค่อยตาย
แล้ว
เห็นไหม
ไอตัวซ้ายออกมาแล้ว ปืนพกอ่ะ
ใช่
ปืนพกกู35
ยังไม่ทันยิงเลยผมจะระเบิดไปละ
กู 30
ปืนพกกูแรงกว่านะ
เอาแต่
ผม โกรธผมไม่ไหวแล้วผมคลั่งมากตรงนี้
Protect the bomb.
เป็นเลือดในสมองตีบแล้วนะ
ผมเยี่ยว
ตีบ
Op 4 located a bomb.
เดี๋ยวก็ตายแล้วใช่ไหมกันผมมันตีบแล้ว
Protect it.
อีกนิดเดียวก็เหมือนดีนิ้วอะ
แล้วก็ป๊อกเลย เฮ้ยไม่กล้าวางเดี๋ยววิทย์แม่งมาจริง เฮ้ยโดนมันอยู่ไหนวะ
ไอ้ที่นี่มันอยู่ไหนวะ
มึงสูบไปหมดแล้วนะ ไม่ได้ปากล้องเลยน็อตรูดไม้ข้างหลังมาเลย
อะไรอ่ะ
10 seconds to insertion.
เฮ้ยเจาะไม้ข้างล่างเจาะไม้ข้างล่างเจาะไม้ข้างล่างด้วย
5 seconds. Bomb located by Op 4.
ตึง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  เฮ้ยน็อตออกเว้ยน็อตออกดิน็อตออกน็อตออกน็อตออกกูจะไปรูด
นี่
ถอย
เนี่ย
เห็น ตัวเอาตัวล่างเลย โหนไหมโหนไหมโหนไหม
ได้นะได้แล้วนะ อ๋อ
แป๊บปี๊ดไอ้สัสได้ดีนะกูยิงตัวมันทันเลยเหี้ย
สองตัว
หันไปยิงตัวมัน
กูเห็นการกระทำของมึงย้ำฝั่งนี้เอ้า ไอ้ย้ำข้างบน
ข้างบนไงมันขึ้นข้างบนไงกู
เรียบร้อยกูหัวแตกเลยเหี้ยมันจงกันที่หัวเลยเหี้ย
มันจงยิงหัว มันจงยิงหัว
ศพหล่นศพหล่น
เอ้ยกูเห็นตัวกูนอนตายข้างบน
มันจงยิงหัวกูเลย
มีกล้องอยู่ดูกล้องดิ
แป๊บนึง
กล้องเหลืออยู่อะหากล้องดูดิ
เสียงตรงเนี้ย
น็อกไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว มีโดนบนเล่นโดนนี่ในห้องนี้
นี่ตรงนี้
อยู่นี่แค
นี่ห้องนี้ห้องมาร์กหนึ่งเลยพี่
ทไอ้เคสไอ้ไม่ใช่ทุยสเลด
นี่
กำลังจะ drop ดูข้างล่างอยู่ดูข้างล่างอยู่ ดูข้างล่างอยู่ ใครดูโดนวะ
ผมเนี่ยแหละ
การมึงไม่ต้องมึงตายไง นี่ยังอยู่นี่
เนี่ยมันกำลังทุบ เฮ้ยมันทุบอยู่เนี่ยมันทุบอยู่ข้างบน
ยังอยู่นี่ ยังอยู่นี่
ปาร์คอยู่บนหัวเนี่ยอยู่บนหัวซ้ายเลยพี่
ไหนพี่น็อตไหนพี่น็อต
Last stop standing.
มาหน่อยมาหน่อย
ตายตายตาย
ดูบ้างให้หน่อยมีกล้อง
ปาร์คอยู่บนเนี่ยอยู่เนี่ย
เชี่ยไม่โดนเลยสัส
ยังไม่ปากล้องอีกอันหนึ่ง
ไปแล้ว
ไหนอ๋อปลาเมื่อกี้เนี่ย
ไปแล้ว ออกไปแล้ว
กูดูอยู่ยังทางยาวเหรอ เอ๊ะ
ว่าห้องเดิม
เสียงมาในนี้เลย เอ้า
เอาดูซะ
เก็บทำไม
เอาดูซะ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 มีไหม
อ่ะมี <laughs> มีกล้องระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ย
ห้องเดิมนะ
อืม
ปืนพกแรงกว่าปืนพกแรงกว่า
มันมองฝั่งตู้น้ำอย่างเดียวเลยมึงดู มันคิดว่ามึงอยู่ฝั่งตู้น้ำไหมหูฟังกากไอ้เหี้ย
ไม่เอาปืนพกทำไมปืนพกมันแรงกว่าแบบนึกว่ามันจะเดินมาวัดได้
เราเล่นสวนสนุกจนชินแล้วอะ
เฮ้ยยังมาไม่ถึงเหรอ
แบบเรารู้แล้วเล่นยังไง แต่ชายฝั่งอะ เรายังแบบเรายังโดนกันง่ายอยู่เลย
ตัวชาร์จตัวไหนครับเวลาเหรอ
เฮ้ย
Located a bomb. Make your way to its location.
ไป ข้างไหนไป
ไหนอะทางไหนอะ
ข้างบนไงข้างบนไงขึ้นข้างบนขึ้นบนไปเลย ไปยัง
ครับผมรอโหลดแล้วแป๊บนึงครับ
ผมไม่น่าทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไป ภาพ เห็นไหม
ตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้ว
เฮ้ย อยู่นี่อยู่นี่
ตัวแล้วตัวแล้ว
เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย
ตัวไปแล้วตัวไปแล้ว
อยู่ชั้นล่าง แต่ไม่อยู่ชั้นล่างเมื่อกี้นะ
ตัวไหน
ห้องทำงานแถวๆนี้
โผล่อีกรอบอ่ะ
นี่ไงมันออกมาเลย
กันเลย
แม่งกำลังจะลูดขึ้นมาดีแม่งออกมายิง
สุดท้ายอย่างหน้า
โอ้ย ภาพ
เฮ้ย
เรียบร้อยทำอะไรของเพื่อน โยนไปเลยไหน เออทำให้มันเป็นอิมแพค
นี่ไงทำอย่างนี้ไง
เลี้ยวขวานะ
โอ้ไม่
ดูหน่อยแล้วกันไม่กันตายแล้วอ่ะ
ไม่มีกล้องอ่ะ ไม่กล้องดู
โดนอ่ะ โดนวางไม่ให้อ่ะ
ผมก็ปล่อยดิไอ้ที่ขับบังคับดิเอ้ย
ระเบิดไปยัง
เจาะ
ยัง นี่อยู่นี่ตัวนึง
แหกกล้องเลยแหกกล้องให้เลยแหกกล้องให้
มีตัวโลไหมเนี่ย
ตอนนี้เปิดแล้วนะตอนนี้เข้าได้ตอนนี้เข้าได้
ไม่รู้อ่ะ แหกกล้องละ ตัวโลตาหนึ่ง
ย้ำตอนนี้เข้าได้
เอาไม่ได้ฝั่งนู้นล็อกอยู่ ตรงนี้มีคนละ
นี่
ย้ายที่บุกเจาะอีกที่
นอนอยู่ นอนอยู่นอนอยู่นอนไว้ตรงนี้นอนอยู่นอนอยู่ โอ้โหควันบางมิดหล่อมิดเลยไม่เห็นละ
โอ้โหยิงไม่ทัน จะตายแล้วนะ
เนี่ยคอมเมนต์โตไม่มีมันเลย
โอ้มันจะตายแล้วมิล่าฝั่งนู้นจะตาย
You located a bomb.
ตายแล้วตายแล้วไม่น่าตายแล้ว
โอเค
4 last operator standing.
เหลือขับขัน เอ้าขับขันอยู่ฝั่งนู้น ไม่มีใครบอกหน่อยเหรอ
All friendlies have been eliminated.
ไม่รู้ผมไม่เห็นแตก
มีน่าตายแล้วเนี่ยไม่มีใครบอกเลยขับขันอยู่ฝั่งนี้
ไม่กูน อนยิงสองตัวมันเลยเมื่อกี้ ฝั่งนี้กูเห็นเจเกอร์ตัวเดียว
เหลือขับขันตัวเดียว
เอ้ยมิวหรือเจเกอร์วะแล้ว
อ่า
ก็ตอนแรกมิล่ามันยิงกูไง
ไม่มันยิงปุ๊บมันตายเลยไม่ดูชื่อ
ถ้ามึงเห็นที่กูเล่นเมื่อกี้นะมึงจะแบบว้าว <laughs> ไอ้ยูมันโตยืนเล่นกล้องอยู่กูมึงเห็นช่องไอ้ที่มันจะยิงตีนะ กู
ก็เห็นเลยว่ามันตายตรงไหนไอ้เหี้ยกูมุดเข้าไปตรงนั้นเลย
วิ่งเข้าไปปุ๊บแล้วกูก็กดนอน แล้วกูยิงผ่านรูเลย
พี่น็อตเอาใหม่ได้แล้ว เอาใหม่ได้เลยพี่น็อต
เจ้ยแต่เมื่อกี้เห็นว่าแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็เดินไป
ก็กูไม่เห็นไงว่ามันอยู่
ผมก็ไม่เห็น ผมก็ไม่เห็น
ก็กูไม่เห็นไงว่าก็กูไม่เห็นไงว่ามันอยู่ฝั่งนู้น
แล้วเมื่อกี้โดนอะไรตายหมดฝั่งนู้น3 คน
ไม่ดู
ไม่ดูทำไม ไม่ดูทำไม
แล้วก็ยิงไอ้นี่ตายอีกตัวหนึ่ง
ไม่ดูทำไม ไม่ดูทำไม
แล้วก็ยิงไอ้นี่ตายอีกตัวหนึ่งอะไรวะ ไอ้นายวิ่งไม่ดู ไม่ฟังเสียง
แล้วก็ไม่รู้เลยว่าโดนยิงไง มันกดข้าม
มึงอ่ะโดนมิ้วยิงต่อหน้าเลย พี่อะยิงมันตายก่อนแล้วเองก็ล้ม
ผมกดยิงไม่ออกไอ้ปืนมันเหี้ยอะไรไม่รู้แบบมันแบบ
ก็มึงวิ่งอยู่มันจะยิงออกได้ ไง
To locate a bomb.
ยิงไม่ออกยิงไม่ออก
อ้าว ไปสักปืน
แต่วันนี้ต้องเล่นกันเองแล้วมั้งเนาะ นิวอยู่เนี่ย
นี่อยู่ที่ไหนล่ะ
ใช่
ไปละ อ๋อนี่นิวนั่งดูหนังอยู่
ไอ้นี่ดูอะไรวิเชอร์อ่ะ
บอกพรุ่งนี้ บอกพรุ่งนี้บอกพรุ่งนี้ หูอ่ะ
อืม พิการด้านหูหรือเปล่าคะ
พรุ่งนี้เช้าก็คือวันนี้ตอนเช้าเข้าใจไหม
บ้าบ้า
โอเค
สปอร์ตแม่งเลยหมันไส้
อ้าว มันยิงกล้องมุมอ้าว มันยิงกล้องหมดเลย
5 seconds to go.
เอาแล้วไม่ลง
สปอร์ตแม่งเลยหมันไส้
A bomb must be located and
ไอ้
ไปกู
defused.
ไม่ได้เอาเสือไม้มา เราไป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 เร็ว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 
ทางไหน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 
มันอยู่มีคนอยู่นั้นอยู่โทษเดี๋ยวโทษเดี๋ยวโทษ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ห้องไหนห้องไหน
เฮ้ยตรงนี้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 
ไม่เห็นมีเลย
มี
มีดิมึงจะเถียงกูดิ
เจ็บครับ
ห้องไหน
ดอก
มันอยู่เนี่ยแหละมันอยู่เนี่ยแหละ
ลงมาละ
ไม่เห็นมีเลยห้องบน
น
Defuser is no longer in your possession.
ี่ไง
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ออกมายิงออกมายิง
ไอ้ เนี่ยแม่งอยู่บนเลยอยู่ตรงตู้เกม
เอาเชี่ยไอ้น็อตยิงไม่โดน
หนีกูหนีกูไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย
เอ้า
โอ้
มันยิงไม่โดนวะ ห้องไหนน่ะ
The defuser is now
ข้างบน
ห้อง
secured.
ห้องนู้น
บนห้องบน
เอาเนี่ย
ช่องล่างไอ้เจ้ยโทรมาแล้วด้วยออกเกมอีกแล้ว ห้องไหน
จะได้
เอาข้างล่างมีอีกเหรอ
โดนไม่มีเลยจ้า
เนี่ยตัวจอบมา
ระวังครับหลังด้วยพี่ มด
You located a bomb.
ไปที่เข้าเดี๋ยว ต้องบุคลี่โซนนั้นนะ
พยายามระวังกับระเบิดด้วยพี่
อยู่ตรงกูตัวลม บัคลี่ตาย
ข้างบนนี้เข้าทางไหนลืม
ก็ก่อนนี้ อ่า
ไหน
ค้าง ค้าง
เรียบร้อย ร้อย ร้อยนายไปแล้ว
ค้าง
ไป
กินอยู่
ล้มพอวะ ไปล้มเปิดไซส์
นายยิงไปเลยยิงทะลุไม้ไปเลย
นี่อยู่นี่ดูประตูดูประตู
อาจจะไม่เดินเข้าไปอย่างนั้น
The defuser has been recovered.
โอ้ยเจอในสายฝั่งนั้นยิง ออกมา แล้ว
Friendly, last operator standing.
น็อต ยังไง
Op 4 last stop standing.
ตัวเดียว ออกมุดรูไปเมื่อกี้นี่ใช่ปะ
ตาย
โม รูแตกแล้วอยู่ในห้องเนี้ยอยู่ห้องเนี้ย
The defuser has been secured.
ตอนนี้ตายแล้ว
วางเลยวางเลยวางเลย
แล้วเหรอ
เวลาได้เหลือ
5 seconds.
มันก็นั่งเฝ้าเลย
Defuser is online and active.
หามุมดูอะให้ที่มันเห็นสองห้องประตูอะ หามุมที่เห็นสองประตูอะ อันนี้หมด
โอ้เรียบร้อย
โอ้ยเยอะ
ยิงโดนขา
รีบไป รีบเกิน ที่เห็น
ดูระวังบันได เอ้า
เขาทำอะไร
ยิงไม่ได้เหรอ
ห้องล่างไม่ใช่เหรอห้องล่างไม่ใช่เหรอต้องไปทุบต้องไปทุบ
ใช่ เสียงบันไดอะ
เจาะฝั่งนี้ได้นะ ยิงไม่ทัน งัดพื้นนะ
ลองตัวลม
ต้องแตกมาแล้ว ไปหนึ่ง
เดี๋ยวฟัง
ออเดอร์ฝั่งซ้ายนู้น
นาย
ตรงไหน
โดนในโดนซ้ายโดนซ้าย
นายเข้าไปแล้ว ตรง
โอเค
บันไดก่อนว่ะ
ไหนนาย ตายตรงไหน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายพี่น็อต
ขวาซ้ายขวา เดี๋ยวหาทางพี่อ่ะ
ซ้ายพี่น็อตเนี่ยตรงประตูซ้ายพี่น็อต
โอ้เข้าใจมาแล้วนะ
โอ้ย ยิงไม่โดนไอ้สัตว์ตกถัง
โอ้ระเบิดอยู่กับกู
โดนนี่หว่า เหลือหนึ่ง วางนะเอ้ย
มาพี่น็อตมา
ฝั่งนั้นน็อตฝั่งนั้น สองตัว วาง
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
วอร์เดนนัดเดียว
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตาย
พึ่งอย่าพึ่ง
Defuser is active.
วอร์เดนนัดเดียวตาย
At all costs. One op 4 remaining.
ซ้ายซ้ายข้างหลังไอ้กัน
เฮ้ย โดนกระสุนหมดพอดี
มันมีโดนปะพี่เข้าไปหน่อย
ไม่มี
ไปละ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ตรงปิงข้างนอกเดินตามมาตามบันไดไปทางหน้าต่างนั่นแหละ
Hello there.
โอ้ย
ไอ้ยื้อ
เกือบแล้วมึงไอ้สัส
Op 4
เกือบไปแล้ว
ดีนะยิงไม่โดน หัว
Friendly mission successful.
เออไอ้เชี่ย ไม่กูก็แบบไอ้เชี่ยมันไม่อยู่ตรงนั้นกูกะว่าแบบจะล็อกไว้
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยหมดแดกเอง
คิดว่ายิงโดนตัวเกือบไปแล้ว
แล้วมันก็ มันก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันเราก็ไม่ค่อยมั่นใจ
เฮ้ยใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ
เฮ้ยมันใช่เปล่าวะ
แล้วยิงพร้อมกันได้นะไอ้สัส ห้องไหนใต้ดินหรือว่าห้อง
ห้อง
เอาหมดเอาหมดมีเอาหมดเอาหมดแล้วชนะ
ห้องโอเค
ข้างบน โอ้ยเกือบแล้วหัวกู
ข้างบนเราชนะแบบ
ทางไหนอะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้ยกูบอกจน ปากกูจะฉีกละ
บันไดน็อต
อุ้ยไม่ตาย
ตายปะ
โอ้โหไม่ตาย ไอ้เชี่ยมึงดูเลือดมัน
ร้อยมันตาย ตายมันตายตาย
About to get scanned. Starting the timer.
เราฟังห้องน้ำนาย เรามันหลังเองฮะ
อ๋อไอ้เหี้ยลูกหมด ยัดมี่
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
ตายไลออน
ยิงตีนยิงตีน
ไลออนไลออน drop ลงมาอีกตัวนึง
โอ้โห
ไม่โดน
ยิงไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
ทำยาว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 ตัดเลือดตัดเลือด
stairs
มันปีนไม่ได้นาย
calm down calm down
โอเค
ปีนไม่ได้มันปีนไม่ได้
Down to 15 seconds.
ระวังดู เดี๋ยวไปดู ตอนไอ้การตาย
Time expires in 10 seconds.
เหี้ยเรียบร้อย
อุ้ยเสี่ยงเสี่ยงไอ้สัส
4 eliminated. Mission successful.
กูว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ตีละลืมมีโดดกับพี่น้อง ไม่ได้ป่าใครเลยยิงแม่งตายอย่างเดียวเลย
ไอ้นายหลุดโผ
โอ้
เลยตอนแรกมันฆ่าได้เลยเนี่ย
ฆ่าได้ไอ้เหี้ยตอนแรกกูฆ่าไม่ได้อะ ฆ่าสองปุ๊บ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 แล้วฉันก็ได้ไล่ตามที่หนึ่ง
พอปุ๊บปั๊บไปเลย
จนเกือบทัน จึ๊ชโอ้โห
รอบแรกเกือบแตกแล้วเพื่อมันแปดลั่นไอ้เหี้ย
พอละแข่ง